เพื่อนๆ finfluencer ท่านไหนที่หันมาใช้บัญชีธุรกิจแบบลูกกอล์ฟแล้วนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้โดยเด็ดขาดค่ะ เพราะเดี๋ยววันนี้ลูกกอล์ฟจะพาไปพบกับคลังแสงของคลิปเสียงที่ลูกกอล์ฟใช้เป็นประจำนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเข้ามาที่ค้นหาค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า audiostock.jp ค่ะ ตามนี้เลย เนี่ยพิมพ์ยังไม่ทันเสร็จก็ขึ้นมารอเลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นช่อง audiostock.jp ขึ้นมาให้เรานะคะ เข้าไปที่เมนูเสียงเพลงค่ะ ก็จะมีคลังเพลงคลิปเสียงให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถูกใจอันไหนชอบอันไหนไล่ฟัง แล้วก็กดที่สัญลักษณ์ bookmark ที่เป็นเหมือนรูปที่คั่นหนังสือ save เก็บเอาไว้ได้เลยนะคะ มีเพลงหลากหลายแนวให้เลือกเลย จากนั้นกลับมาที่หน้าโปรไฟล์หน้าช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูเสียงค่ะ เพลงที่เรา save เอาไว้นะคะ ก็จะมาอยู่ในเมนูเสียงของเราแล้วนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งค่ะ เพื่อนๆเข้าไปที่ปุ่มบวก แล้วก็เลือกที่รายการโปรดค่ะ เพลงที่เรากด save เอาไว้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างคะ จุใจกันเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงชอบคลิปไหนนะคะ ก็ลองไล่ฟังดูนะ ชอบอันไหนก็ save ไว้โดยกดสัญลักษณ์ bookmark จะได้ไม่ต้องไปนั่งค้นหาทีหลังนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปของเราค่ะ ก็ได้เทคนิคดีๆแบบนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ